สวัสดีครับ อยู่กับสวนองุ่นป้อมสุวรรณครับ คลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการตอนไผ่ซางหม่นหรือว่าการเตรียมต้นก่อนนะครับ ตอนไผ่นะครับ เบิ่งไผ่ซางหม่นผมครับ อยู่หน้าสวนองุ่นนี่แหละครับ สวนซุ้มนี่เพิ่งตอนเสร็จใหม่ๆ นี่เป็นตุ้มตอนแบบถุงนะครับ ตาหนึ่งผมสิตอนได้สองตุ้มนะครับ เดี๋ยวเรามาพามาเบิ่งวิธีการแต่งตาเด้อครับพี่น้อง อ่ะ ก่อนอื่นก็คือว่าถ้ากอไผ่เฮาอันใดสิเฮาสิแต่ง เฮาสิตัดปลายไว้ครับ นี่ ตัดปลายไว้จังซี่นะครับ ตัดปลายไว้ พอเฮาตัดปลายไว้แล้วปะนี้เขาก็สิออกแขนงหลายปะนี้ เฮาก็จั่งมาแต่งเอา นี่มาเบิ่ง อันนี้วิธีแต่งนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันแตกแขนงออกมาแล้ว เฮาสิแต่งแขนงข้างออกเบิดเลย กิ่งกลางนี่เฮาตัดออก ตัดใต้ข้อเด้อครับ อย่าให้มันมีข้อ ถ้ามีข้อเขาสิแตกตาออก นี่เฮาสิตอนเอากิ่งนี่ครับ นี่มันแตกตาใหม่ออกมาเนี่ย กิ่งนี่กับกิ่งนี่นะครับ มันสิเป็นแบบนี้นะครับ เฮาตอนแล้วมันสิเป็นแบบนี้นะ กิ่งเฮาสิตอน เดี๋ยวครับ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งกิ่งที่ผมตอนด้วยขวดน้ำนะครับ ปาดขวดน้ำเบิ่งครับ ฮากออกมาเต็มเลยครับนี่ เริ่มออกแล้ว ตอนได้ 3 มื้อครับ ตอนได้ 3 มื้อ ฮากออกเลย เริ่มฮากออกแล้วนะครับ ออกไวครับ ไผ่อะ ว่าแต่เฮามีตุ้มตอน เฮ็ดแบบนี้ครับ ขวด ปาดขวดเคิ่งหนึ่ง แล้วก็ปาดปากแป้งจักหน่อย เฮาสวมเข้าเลยครับ สวมเข้าจั่งซี้ เสือกฟางรัด เห็นบ่ครับ ได้ผลเลยครับ นี่วิธีการตอนนะครับ สวนองุ่นป้อมสุวรรณก็มีไผ่ซางหม่นพร้อมนะครับ เพราะว่าเฮาก็ปลูกเป็นแนวรั้วนะครับ แบบนี้แหละครับ แล้วเอาไว้ถ้าใส่ลำ ใส่ลำดี เพราะว่าลำเขาตรงดีนะครับ เอาไปไว้ล้อมรั้วล้อมหยังเฮ็ดหยังได้เบิด ข้างพงข้างผักครับพี่น้อง เอา คลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ